เดี๋ยวนียทรยขุดถึกปีกกตัวหนึ่งอาหารโคตรแสบข้าวแบบยยดใส่เต็มปากเลยนะจนแบบจนแบบเกินมาลงหิวแห้งเกินในี่ยดปนอนพี่น้องเอ้ยผักกันลมจักลมยังแบบคือว่าแบบมูลมังมูลมูลมังมันไปพอกันโดนไปลมเรื่องแบบเราแบบเจ้าสู้อะนะแบบตอนนั้นตอนนั้นนะ I cannot say anything This is my first time being here with my friends. But I only think, only one thing that I can say is that very, very beautiful place to visit and to have a picnic over here. Of course, this is my first time and hope I will be back here another time and many times. Okay, enjoy the video. ขึ้นมาแต่แต่สีมุมก็กลัวรีมาแจ้งมีผีเลยตอนนี้ชิดาดักเอากระหอกกินบังห้บ่อย,อยังสิมีเขาหรือบ่อจะได้กระเท้าปฏิตามไปใร้ผู้ชมํำกันเลยถาแต้สาๆนี่กระหอกยังมุเข้ามาจากโตเลยหากรแด้นกสองโตแต่ผมวันใจว่าเป็นนกเป่าหรือนกเขา ไข่คันเดี๋ยวโบเฮียงเอาไก่มาอยู่เอาไก่ต่อมาอยู่แลวก็าชีพเรไปต่อไก่โบเฮียงเองขั้งแรกเลยเราบอกว่ามันชิเขาหรือบ่อแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กุ้งให้ก่อนเพราะว่าเราทายิงหนกถ้าจะบริกรหอกได้ไดยังก็แล้วแต่นะนกมันตกอยู่บางนั่นสองโตแล้วทายอีกต่อไป เดีนี้สายีะดรับขุดถึกปีกขุดตัวหนึ่งไม่ทงนตไปหาต,ต,ต่อไก่ก่อนบัดนี้ได้ยินเชียงไก่หองอย่เถิงไก่คันนั้นว้าวอยู่ในนี้มันกลับเข้าเรก่ๆเห็นแต่จำพวกนกนกได้เข้ามาุดูอยู่แต่ว่า กออกมาบอกเขามาเลยไก่มันมาชูเขางมือเจ้านี้ ที่เห็นกินมักให้เลยนะขันคักอีไได้ขันคักอะไรลูกสายพอ,อนน่เอามาต่อข้างแหลกเลยหักกะบ่ได้ป่าไก่มันขันวังได้วังเสานี่เพราะว่าบาเฮียงยังยังเบียดเบียอันนั้นก่อนอยากเผานาานื้อกุ้งไห้ก่อน บริการช่ำคืนนี้นะดูนะ่นะบางกินดอกกระโดดนีนบัวเป็นบางหน่อยหรือบางลัวกำลังกันมนะมันกปกินสัตลยนะกุกุโดนกระปุกสูงนั่นะคืนนี้ว่าชิปรการกะไปการน้อยเดียว ควมคืนนี้ก็น,นอนหนึ่งโมงแล้วก็เ้ารนี้ตื่น่าแต่สี่โมงไปทำหารับเ้ารต่อการยิเหาแจงรลลับเ้ารเลยขี่พา่านไหมก็รื้องหนะโอ้อยอก,กองที่ซองกีด่ดย ว่าสิได้เฮงเลยมื่อน,นี้พาดไล่พาดหาลูกยิงไกป่ปลาตัวผู้ตอนนี้ลูกเดียนในงานใหม่นะยางไปทำทุนเราเห็นคานีไลยโตก็เลยไปมันบินใส่นหันจับในงานใหม่แล้วก็ยิงบินมาทางพีหาแล้วบเห็นบนันไดไก่แม่อีกบินใส่ลกูกซซีอกนี่ยิงนกเป่านี่กินบังไห,ห้มังไห้มักมีมังไห้ตัวใหญ่ซัมปูตีนปูตีนนี่นะอู้นกเป่าลายเฮงนลยครับนกกระดูก เสดามันยังชุ่มหน่อยหนึ่งอ,อนาเสือเลยผ่านหาลูกแต่ไปซองโตอ้อเห็ดบดเห็ดบดแหงพุดนะทางนั้นกระเม็นบดชุดคอนถูกพ,พูดเลยชุดคอน,นเป็นกระสอบไปเลย คนบางเงี้ตอนนี้กลับมาหาทีมงานแล้วพอดีแปดโมงกับหาชิมหาได้ได้ช่ำได้เมื่อเช้าเลยนั่งที่องโต๊ะไปเบิ่งป่าทีมงานเฮาเนาะจ้าได้ไรได้หน่อยช่ำน่อยไดร้ายอยู่บ่พังไดร้ายจะได้หน่อย ôi được gần năm mươi năm chưa được chưa được chưa được chưa này, chưa được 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 ตัวเยอดยอาบวเ่งาจะเลงทีมงานเฮาปิดป่าได้ลายบ่ครับลายอยู่กระสอบอีนกปลาที่ปิดแล้วต่เมื่อคืนเออตอยู่กระสอบเนเน่าจักนะเออนเสเทดเบิ่งบ่ใสปลารมมาชาเมื่อคืนบ่เต็มอดกระทงเน่าเลยสิเาจักไฟนะ เชียงเพือเชียงเพื่อจากเพื่อปลาเนอปลาอย่างนี่ฮะใหญ่ดีเนาะอัะไรปลาเครื่องน้อยเพิ่มอื่นมาให้ดอกสังเงียงสังเงี้ยแกะให้ไก่มันกินเขากินน้ำก่อนแล้วก็สีพักมันไปต่ออีกน้อยหนึ่งกับพลเอกช่วยๆพลเอกยังจิกับตัวนี้ฮะกับเกาบุ้งยัง

มันได้ยินแต่ตอนมึงปิดคลิปหันมึงครับได้ยินแต่ตอนมึงวาวาได้เงี้เต็มแยงอย่งมูอ่านันเลยคปนอนเลยโอ้ตังไ่นั่นโดนงดนไปชั่วโมงหนึ่งวโมงสองโมงมนอนสองโมงครึ่งสิบก่นสามโมงมานี่นอนสี่โมงตื่นคือผูขึ้นไปถึงคนอีนที่โมงไปหามงไปตอนมึงไปอืมสี่โมงครึ่งห้าโมงคุไปแจงคุณน่นออืบ่กโมงก็หาโมงเช้าเลยโอ้ยสี่โมงเช้ากตก็ตื่นนั่น ทะเลาะกัตอนเงข้าเราแจ้งแล้วอยู่พีจะ่วันมันเนจักห่อจักกบีบนยยนี่เบิร์นอนจรียบนี่จากอยลาบป่โอ้โหเปล่าทงเป่าลูกเขาอะท้เปล่าลูกเขาีจำเาลูกเขาเนี่ยเลนกยังฮะจนกเปจ้าเขากูบุ mấy đứa con này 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 đứa บวี <cin stereotype> <dragging> ้สายนี่บริษัทอะไรคือบริษากเลยเนี่ตั้งแต่บ้านเลยบาร์นนารีบริษัทนั้นบริษเทไหนมันมีอะไรอยู่บริษัยไหนคือคันใส่เน็ตเบิดไว้ครับัเร่งเลยให้เปิดสัญญาณครับสวยน้องสวยบ่มาผมแล้วผมต้องทำใจอ่ะเปิดอ่ะเปิดเอออ้ย

มีการตลกก็มี да. เนาะลองโทรหายามได้กระดูวนหนี่มันมักตลกกนาดมันใจวิเศษอยู่วันใจบ่ต่อมาคืออ่านมางงงงตองมุมเวลาหัวใจโบนัสยามเกี่ยวตาน้องมาลืมไหล เท่ S <S <々>ีดิเท่กันชายป้อมเลยตูตักเราให้บุ่ยใชลูกโดดนะจิ๋นหาสักคองเชื่อสองเ น่าข้า,าตัว,น,ว,ตวน,นี้กันไหยชาลิเชาตัวนี้กันไได้บ้วพอสนียงติ่งเส้นใหม่หีบเลยใส่น้ำกันเบอร์สองตัวนี่เปลา,าเอไม่ติ่งม้มา่อไปอันนั้นดูปลาอะไ ขงป,ปนรีมึไงใช่เม็ดจำองมึงสื่อมาแต่หนอบหกบ <laughs> ่เลยฮะใช่จีนก็ป่อ,เปอมเขาสื่อให้บ่ได้สือ่อคองเพตรวิธีนะวิธีบ้านบ้านอั่นะตัว<อ>ตัวตังกละ,กละเนี่มา, <laughs> มาเอาจับได <laughs> ้ึงละตังกละเขามีวิธีของเอาได้ตึงละอเดียนั่นนะจ่ายอะไล่ะจ่าอะไรอัะ ลเนี่บ้มือมือมือจเบิดอนี่่นี่แน่นี่นี่นีออ่นี่เออเดกจะเลีดัเออดงเถอะอนี่แกเฮ็ดนี้นี่โมันต้องใส่อันนีู้กประมาณนี้มึงประมาณนีักกาวย่แต่ประมาณนี้ตัดออกอีมาใส่ชิรัย่ อร่อยนะฮะสูขวดบ้างตอนนี้กาชิได้เกียมกินข้าวเส่าแล้วก็พักผ่จึงไดเดินทางกลับบ้านไปหาต่อไก่บางใดนี่ปืนลัน่นเกือบถึกเจ้าของเพรตกใจเบิดเอาไปปนะในเครือไม่ไน,นะพอดีแบบาไก่นะํะเวลาปองไก่แล้วไก่มันกระโดดปืนมันลั่นเลย ใครโดนไปทางหน้าคันมาคางเรียบร้อยทางไกลทางคน <laughs> นกพอจะนนกแล้วตัวหนึ่งคิดว่าย่องมาจะเขายิงไก,ก่บอดดายดำมันบินไปก่อนป้าพี่น่อยมันขักเลยสุกข,ขักแล้วตอนี้สุกทุกอย่างแล้ว นี่สิบโมงกับสาหาหนาทีประธนกินเท้าเสาลมกะพอดีขัดขชำนีิน้ำใหม่เศร้าขัดเผินหาแต่เศร้าหาแต่ได้เนี่ยเศราขัดหาอ้อมแคมนำเลยเนาะแคมบ้าเนะี่ยเออโบเฮียงกะกินครั้งทีชองรั้งทีสามหน่อยได้นกไม้แคมซีนบางคนกะถามว่าเอาเป็นยังยังนี้คือมีนกไมไ้มันมีเพราะว่าน้ำมันลงนะคือวพอลายเถื่อแหละเพราะว่าน้ำมันถ้าว่ารู่แรกไปนี่น้ำเขื่อนมันสีลงลดลงลด,ลง,ล,ดลงตลอด ตะกี้น้ำนำพุประมาณนั้นมันลงประมาณประมาณหาสิบเมตรนี่แหละแล้วมันก็ยังซิมีซิ์ลงตลอดเลยถ้าว่าเราดูแรงแบบนี้หังมันกับบนแน่นอนได้แบบนี้มันขึ้นขึ้นลงลงเฉลี่ยมันมันเป็นแบบบูุกุดเกณฑ์ของเข้าๆอะไรค่ะต่ว่าน้ำมันบุกลงลหลเข้ากับกักน้ำอีกแล้วเขาก็ปล่อยลงอีกแบบนี้ไปต่อซองเถอบบกเข่าหักคันคักอยู่ได้ถ้าเอามาทางแหลกก็เลยเอาน้ำให้นะมันประมาณนี่นะ ประมาณเลยอาำให้บบเนี้เอ้เอ้าอ้อันไอดอนบนนนาเพิ่นให้ข้อซื้อน้ำไพรกับโบคายโบมีคายนะก็เลยว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นกัตายนเพิ่นกับให้พอได้มาต่อนี่คืนให้ยินเลยนะ ไปได้แสบแสบอังกฤษเป็นอะไร Delicious นก m e r y g o o d นกนกเป่าได้ไหมนกเป่าสบารนิงเออนกเป่านกเป่าแม่นบมดนกเป่านกยังไง I don't know What is the name of this bird But we just call bird เจ้าเนี่ไยเป็นอะไร Chili sauce เคียงไป็นอะไรเอาเลย Cutting board มีดตาวอะไร A knife พานเ่อะไรานบอกอดีร์นอนกับเมียเลไปปัญญาปกตลมประชาบมเป็นเลยหิวข้าเลยเด้อหิวข้าไปวันอะไร hungry i'm so hungry h u n g r ิาเดิเกิมมเนกิมโรยลออได้ดิ่ออ เอ้าสิกินก็กินไปเฮ้ยบ่อดยันปลาหันก็จะหน่อยชิล้างมือเลยลองลองลองสปิคภาษาไทยแบบทักทายสบายดีเนี่ยลองว่ามึงภาษาไทยยอมสบายดีกูฟังกูฟังเข้าใจแต่ว่าเบานี่แบบเฮายังไรอายแน่น่ะแบบแบบเคยเบาคาราคอนได้แนเนาะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกันกับทีมงานเฮาวหาคนมาเด้อกินข้าวนำกันกินแบบกินกินกินแบบแซ่บๆกินแบบยากๆเลยนะ ขาวน่าปวดแบเข้าแบบยัดใสเ่สเต็มปากเลยนะจนแบบ <c oughs> จนแบบขึ้นมาลงหิว <c oughs> แห้งขึ้นเลยไปนอนพี่น้องเลยผักกันลมจักลมยังแบบคือว่าแบบมูลมังมูมูลมังบริพอกันโดนไปลมเรื่องแบบเราแบบเจ้าสู้อ่ะนะแบบตอนนั้นตอนนั้นนนะเจ้าสู้อ่ะผู้จับกล้องฮั่นมูมูผ <c oughs> ู้กินกาแฟนอนหลับปะเอาผู้บริกนกาแฟนั่งัแจ้งอยู่คนเดียว ฟังเพลงกาแล้วกูกินตอนเช้ากาแฟนะกูขึ้นเดินมาชีโมอะไรกเห็นบ่กูกินกาแฟกินกุนี่มูสีขาด้วยกันกินกาแฟเป็นไเช้าคันนอนแล้วพันยังเมื่อคืนนี้ไม่ได้พันนอนนอรับฟันดีแล้วกันในเซ็งเอ้าบริฟันแต่นนอรับฟันดีเออนอนรับฟันดีเพราะว่านอนบูหูยังเลยการละครรับสนิทเนาะอากาศก็ดีเนาะคือแบบโอเคเลยแหละมันมีเป็นตาหยานเลยเนาะ คิดว่าพันว่าบ่อพังไปกอดบ่อเมนบ่อบ่อวางล้วนอนนอนเกือบขี้ดิ้นเลยบ่อ,บอรเชสละได้แล้วนะเก่งไหมเดี๋ยวอาหารเท่ากับมีนกนีะ่และกับพิสแมนบ่ fish. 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 อฟิชพิสพิสปลาบอลกะ ขัดไปฟังเสียงลมแล้วก็เสียงนกห้องทางนี้นะเมื่อคืนนี่เสียงขันขากห้องจนแจงเลยเมื่อคืนได้ยินเสียงอึ่งห้องหงอกแง่ไพ่โกนงูกูจับก่องไม่สองคนแข่งกันจนน้องมาลับอันนี้หอกแง่คนโตคนบปตกอึ่งคือออกว่าเราเป็นยังมือคือบนนอนคืนนี้อ่ยเกือบต้มน้ำหอนลวกคือเนี่ออึงดังวอน จะน่ะจะน่ะบอ่พังเรากินนอหนึงเราเรายาเด้เพ,พราะว่าปลาซาวยู่ไก่ดิคือจะบ่ถึงน้ำเนาะอยู่ทางแบงค์บ่มีน้ำมันแห้ง,งเคยมันติดน้ำประดานเลยเด้แบบชนมันแบบแห้งพักกะเหะ้วมันอยู่ดิแม่ดิแม่กู เอาบัญญาเหลียงคนหนึ่งบ๊ยนะจะเรียบเนาองหนามากบหนามากจะนามเยหมดเกียวหลเยอะบิยวก็ดักเลือกนตตางกเยอเสียบดอกยราดอยกบ่แล้ว ท้อเ่อนราไ่เยอะหงเื่อนวเรางยเลยยันำได้ก nah, ล่องกล่องมาอเลยลางกันนาือว่าปุ่งไ้ียเลยดกองเอเาั้งเนี่ยกเปิดเป็เกียวไปน้ำมันเอซังเลยไหมนำก็ได้ต้มผ้าไหมไอเดียของผู้บาวน้อยหาไหมเปือก เปลือกสมพอดีมะขบบามป้อมเออมะขามป้อมเลยสมพอดีนี่มันวะแม่มะขามแท้มะขามป้อมมะขามป้อมถ้าวเจ้าเปลือกเดียวน่าจะพอดีอันนีทรงอันเลยมันก็เลยฟาดดูดลังกินข้าวกินนำ้ำแล้วเขาพักผ่อนระยะหนึ่งตอนนี้สิบสองโมงกาสเวทนาทีก็เสด็จเดินทางกลับบ้านเพราะว่าลมมันก็นสิสง,งัดแน่นะลมมันกระบ,บุปันได้เพราะว่าอากาศเบอรหนึ่งขึ้นเบอรหนึ่งลมเพราะว่า คือมื่อวานานี้แหละมื่อวานนี้ฝนตกอ่นะและมื่อนี้อากาศก็สีฮ้อนเอาอบางทีตอนแรกก็มีสิฝนตกอีกเอาวันนี้บางทีก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่ว่าระยะทางการเดิน,นทางของเราเลยเพราะว่าทีไปเบิ่งว่าแต่ละคนเขาอยากนำแล้วก็บ,บางคนบุกไปขี้เหื่อนะสาวขัดละสินแล้วกับนำ เชิงพังเรียบร้อยแล้วแตัว่าตอนนี้กัดตลอดปลอดภัยเบิดทุกคนไปได้สักขันโคชได้โอทอนเลยเนาะคาร์บอนเลยคุมวิวงามวิวหนึ่งามแต่ว่ามันจยากหอนนี่อนแหงอะไรถ้าใครลมมันโมแหงคือเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ฝนตกนะลมแหงแหงลมแหงมาครั้งที่หนึ่งยังที่มีมาครั้งที่สองเรือลาบเลยมีลาบเพราะว่าวิวงามแหงเนาะต้องมีลาบก็ดต่ัง ทางนี้เด้บาไทรมามาเดินอะไรบาว่าเขาจับมาครั้งแรกก็บริเนาะหลับบริเนาะหมูทำลายซีบีท่อตอนเสาร์หมูก็เอาอ้กาแฟยัดใส่ปากมียังสิฟังไฮเอฟซีแบบบันบิวนี่ว่าเป็นประชาทางประเทศเพราะว่าบางคนก็จะเข้าใจอ่ะมาเด้อในเกาะแบบอธิบายแบบบิวนี่นะบิวงามพังไฮแบบเอฟส่วนส่วนไเอฟซีนะเป็นทางกินโอเค I cannot say anything. This is my first time being here with my friends. But I only think, only one thing that I can say is that very, very beautiful place to visit and to have a picnic over here. Of course, this is my first time and I hope I will be back here another time and many times. Okay, enjoy the video. See you next time. Thank you. thank you เยพรากคครกับวพีนี่ไปยูคุณแล้วมันสไแสงยับปี้ครับพี่น้องเอ้ยสำหรับนี้ก็เราเนียงก็จบไปเพียงตนี้ก่อนแต่ก็ทาอาที่ทำในทามาทนทำในอพีต่อไปย้อนลเหียบมาก